ประมาณ5 โมงแลง 5 โมงครึ่งนะครับ ของวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นะครับ ผมจะไปหาข้าวกินนะฮะอยู่ที่ Vientiane นะครับ แถวบ้านโพนพะเนานะฮะ ก็ มุมนี้ก็ถ่ายบ่อยมากเลยนะ ใน BYD เนี่ยดูแล้วคนจะเบื่อหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็ถ่ายแบบก็ขออภัยนะครับ ถ้าวิวซ้ำนะครับ ถ้าฉากซ้ำนะครับ วันนี้จะไปกินข้าวต้มปลา ที่บ้านเวียงเจริญนะครับ ธาตุหลวงใต้นะฮะ ธาตุหลวงใต้หรือธาตุหลวงเหนือเนี่ยตายแล้วผมก็หลงหลงลืมลืมแล้ว เอาเป็นว่าแถวบ้านเวียงเจริญนะครับ ไปข้างหน้าแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ บรรยากาศยามแรงๆของ Vientiane นะครับ ขอให้ค่ำยามแลงนะครับ เมื่อวานนี้ฝนตกหนักนะครับ โอ้นอนรออยู่ข้าวจนมือสั่นเบาหวานขึ้นเลย <laughs> จนถึง3 ทุ่มนะฮะมันตกแบบตกแรงจนน้ำท่วมอ่ะ น้ำท่วมในซอยที่ผมอยู่ด้วย ไม่ไหวลอยน้องชายไอ้อ้วนนะบ่าวคำมา มันก็ไปถ่ายคลิปมันสนุกสนานเลยอ่ะมัน พี่มันจะ หิวข้าวจะตายก็ไม่สนใจเลย เอายอดวิวก่อน <laughs> ผมเดินออกมา จะถึงปากซอยแล้วยังขี่รถมาหัวเราะกักๆเลยอ่ะจะไปใส่จะไปใส่อะไรเยอะเราหิวข้าวไง รอตั้งนานไงก็ไม่มาทีนึงปรากฏว่าไปรอถ่ายคลิปอยู่นะครับ ตื่นเช้ามายอดวิวพุ่งยังมาอวดผมอยู่เลย ฝนตกแล้วก็น้ำท่วมนะ ทันสมัยนะ Vientiane นะเหมือนกรุงเทพแล้ว น้ำรอระบายนะครับ เมืองไหนที่มีน้ำรอระบายแสดงว่าเมืองนั้นเจริญแล้วครับ <laughs> ก็ไม่ต้องตื่นเต้นหรอกครับ เมืองอย่างระยองเนี่ยเห็นไหมโอ้ทุกวันนี้เนี่ยเวลาท่วมทีนี่ก็มิดหัวเลยครับแถวปลวกแดงอ่ะบ่อวินอ่ะ แถวศรีราชาแถวพัทยานะฮะ แถวชลบุรีนะครับ มันกว่ามันจะระบายรถเก๋งนี่ประเภทแบบว่า ท่วมรถเก๋งเลยอ่ะบางทีนะครับ ที่ Vientiane ก็เหมือนกันนะครับ ในหลายๆพื้นที่นะ โอ้รถเยอะเลยนะข้ามทางไม่ได้เลย ยามแรงๆนะครับ ก็ Vientiane นี้ก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรนะครับ เพราะว่ายูทูบเบอร์ Vientiane เขาถ่ายกันจนหมดแล้ว <laughs> ก็ผมก็จะไปถ่ายแบบเน้นในเรื่องของร้านอาหารการกินแล้วกันนะครับ เผื่อมีคนสนใจนะครับมา Vientiane ก็อยากจะกินอันเนี้ยนั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับตามรอยบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ชมบรรยากาศยามแลงๆไปนะครับสภาพการจราจรของ Vientiane นะครับ ร้านที่ผมไปนี่ เป็นร้าน ข้าวเปียกปลานะ ผมเคยถ่ายคลิปลงอยู่นะ แต่มันนานแล้วนะครับ แล้วผมก็อยากกินนะ เป็นข้าวเปียกปลา ของคนเวียดนามนะฮะ อร่อยดีนะผมว่านะครับ อยู่ไม่ไกลนะครับเดินออกกำลังกายด้วยเพราะว่าผมอยากจะเดิน ให้เยอะๆหน่อยนะครับ ให้ร่างกายได้เอ็กซ์ไซส์หน่อยนะครับหลังๆนี้ร่างกายไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับอย่างที่ผมก็พูดบ่อยๆนั่นแหละครับ อยู่ในสังคมเมืองมา30 ปีก็ได้โรคภัยที่เป็นโรคของสังคมเมืองนะครับ อันนี้อยู่สบาย <laughs> อยู่สบายเกินไง กำลังก่อกำลังกายก็ไม่ได้ออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับกินก็กินแต่อะไรมันหวานๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ได้โรคมา พยายามแรงๆนะครับรถเยอะมากเลยนะครับ ที่ Vientiane นะครับ มาถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ แต่ก็ไปเที่ยวกับกรุงเทพไม่ได้หรอกครับคนละเรื่องกันกรุงเทพนี่เป็น <laughs> เอา10 คูณนะกรุงเทพเนี่ยนะเพราะว่า รถที่กรุงเทพมันเยอะมากอะฮะ ถ้าพูดถึงประเทศไทยนะรถยนต์เยอะก็กรุงเทพปริมณฑลนี้บอกโอ้ นะฮะเยอะ จุดที่สองก็แน่นอนอะชลบุรีนะครับโอ้ยอลังการงานสร้างเหมือนกันครับชลบุรีระยองเนี่ยนะครับรถยาเยอะมากนะครับเพราะว่าแรงงานเยอะ คนทำงานเยอะไง ประชากรแฝงเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหม เล็กซัด 3-4 คันเรียนเลย <laughs> แล้วก็เชียงใหม่นะครับ ก็ ลดหลั่นกันไปนะครับ โอ้น้ำไหลทวนๆเลยนะครับน้ำไหลแรงมากเลยคูเมืองนะครับ อันนี้คูเมืองนะครับ ให้เขามา ใส่เบ็ดอะมาตึกเบ็ดอะ นะ รถราเยอะหนาแน่นนะครับ โอ้นี่ผมก็เพิ่งเห็นเนี่ยแหละครับเนี่ย <laughs> ผมชอบแซวไอ้อ้วนนะครับบ่าวคำไปถ่ายน้ำท่วมที่ Vientiane นี่ คนดูนี่แบบ ชนะเลิศเลยอ่ะ <laughs> เอาแค่ฝนตกรินก็ถ่ายคนก็ดูแล้ว <laughs> โอ้ ฝนตกรินที่ Vientiane โอ้คนดูหลักหลายหมื่นเลยอ่ะ <laughs> นี่ถ้ามันอยู่แล้วผมบอกมาถ่ายคูเมืองเนี่ยน้ำแบบ ไหลแรงไงคนน่าจะดูเยอะอยู่นะ <laughs> ตอนนี้มันไปหลวงพระบางนะครับ บ้านหลังสวยๆนะครับ เนี่ยเพื่อนมาดักตักเอาเลย โอ้แต่น้ำมันเยอะจริงๆนะน้ำมันปกติคูเมืองน้ำมันไม่สูงขนาดนี้นะถือว่าน้ำมันสูงมากนะเนี่ย บายบาย หายัง ปลาน้อยโอ้ เลยออมใหญ่ได้ขนาด ไอ้เพิ่นว่าเมื่อคืนท่วมถึงขนาดนี้เลยนะครับน้ำแบบเมื่อคืนเยอะมากนะครับ คูเมืองนะฮะ โอ้ผม ไม่ได้เดินมาแถวนี้นานแล้วนะครับนี่ เฮือนหลังนี้สวยเลยนะ รูปทรงสวยนะ ไม่ได้ใหญ่โตอลังการแต่สวยนะครับบอกเลยนะโอ้โหสวยมากเลยนะ เสียดายมันมีไอ้นี่มาบังไง บังสวยดีนะครับ คือไม่ใหญ่โตอลังการแต่ดูสวยอะดูเก๋อะนะฮะ อันนี้เส้นคูเมืองนะครับ ผมก็ถ่ายบ่อยนะฮะเส้นนี้ โพนพะเนาไปโพนทัน จากโพนทันก็ออกทะลุโน่นแหละครับ นาไหท่าเดือโน่นแหละนะครับสะพานมิตรภาพไทยลาว ประมาณ10 กว่าหลัก นะครับ จากเขตเมืองไซเศรษฐาไปเมือง ศรีสัตนาคนะครับ ปัจจุบันก็มีแต่อาคารร้านค้าขึ้นเต็มนะครับบ้านเรือนผู้คนนะฮะ ไทเฮาหมาล่า หมาล่าทาง สุกี้จีนนะฮะ ไทเฮา <laughs> นึกถึงองค์ไทเฮาเลยนะครับ ก็เหมือนเนี่ยมเหสีนั่นแหละครับไทเฮาอะฮะ ทรีคอฟ เอ้ยร้านกาแฟนี่ผมยังไม่เคยนั่งก็ทีหนึ่งอ่ะเดี๋ยว แวะมานั่ง บ้างดีกว่านะครับบ้านเวียงเจริญนะครับ เห็นไหม การก่อสร้างนี้ไม่หยุดยั้งนะครับ ที่ Vientiane นี้แบบโอ้ยังสร้างแบบนี้นี่เยอะเลยเต็มนครหลวง Vientiane นะครับการก่อสร้างใหม่ๆเนี่ยผมบอกเลยนะ บางคนอาจจะหาว่าผมนี่ประเภทแบบ เอ๊ะ พูดเวอร์นะลาวมันจะตายแล้วลาวจะล้มละลายแล้วผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับ การสร้างแบบนี้มันยังมีอยู่ให้เห็นแบบทั่วประเทศลาวเลยนะ บ้านเรือนผู้คนนี่ก็ยังป่งเป็นดอกเห็ดอยู่เลยนะฮะเอาจริงๆนะ มันขัดกับอะไรอะ เงินกีบอ่อนค่านะครับมันขัดกันมากเลยนะ จริงๆแล้วมันน่าจะล้มพับไปแล้วนะแต่ว่านี่ก็ยังแบบ มีการก่อสร้างนั่นนี่โน่นใหม่ๆ เยอะเลยนะฮะ คือก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่าก็มีคนอยากจะให้ลาวล้มละลายอยู่นะแต่ไม่ล้มละลายสักทีหนึ่งอะไร <laughs> เห็นไหมข้างหน้าแล้วก็สร้างตึก กี่ชั้นนะ 7-8 ชั้น 7 ชั้นได้นะครับ ทางซ้ายนี่กำลังสร้างตึกใหม่ คือแถวธาตุหลวงเนี่ยนะครับมันดีมานที่มีต่อ โรงแรมเฮือนพักแล้วก็ อพาร์ตเมนต์นี่มีเยอะนะครับ อพาร์ตเมนต์หรูๆนะครับแถวๆนี้จะเยอะนะฮะ อันนี้ก็กำลังสร้าง น่าจะเป็นโรงแรมมากกว่า ประมาณ 8-9 ชั้นนะฮะไม่ใช่ 7 แล้วละครับ โอ้เป็น 10 ชั้น ผมดูยังไงเนี่ย แถวบ้านนาไซแถวบ้านโพนทันแถวบ้านธาตุหลวงเนี่ยนะครับ เวียงเจริญเนี่ยอพาร์ตเมนต์ ดีๆเยอะนะครับแต่ราคาค่อนข้างจะแรงอยู่เหมือนกันนะฮะ100 กว่าเหรียญ200 เหรียญนะครับ ไม่ได้ถูกๆนะฮะ เฮือนพักน้ำหนึ่งเหมือนเขา renovate นะเหมือนเขา renovate นะครับ เหมือนเขา renovate นะฮะเนี่ย ร้านที่ว่าเนี่ยนะครับ ข้าวเปียก ไม่มีป้ายด้วยนะครับ ให้จำป้ายเฮือนพักน้ำหนึ่งให้ดีๆนี่นะครับตรงนี้แหละครับ บ้านเวียงเจริญนะ เวียงเจริญห้อม15นี่แหละครับนี่แหละฮะตรงนี้แหละครับ นี่ฮะ คือถ้าอยากจะเห็นประเภทแบบ รถเบนซ์รถ เล็กซัสแลนด์ครูเซอร์มาจอดกินก็นี่แหละครับร้านนี้แหละครับ ไฮโซก็ยังมากินนะฮะบอกเลยนะฮะไฮโซ Vientiane ก็ยังมากินนะฮะ ชนะเลิศแหละครับ เนี่ยอยู่ตรงร้านตัดแว่นตาสี่ชนะนี่แหละครับ แล้วก็เงินพักน้ำหนึ่งนะฮะโอ้ น่าจะเป็นโรงแรมนะเนี่ย เกือบ10 ชั้นนะครับ เห็นไหม รถที่จอดก็เรนโรเวอร์นี่ก็มากินข้าวนี่แหละครับ รถเยอะครับ ยามแรงๆนะครับรถเยอะ ต้องอดทนรอหน่อย ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเขาบ่มีแต่เส้นเพิ่นว่า ของอ้ายเอาป่าเด้อผู้สาวเด้อ ก็นั่งกินแบบนี้แหละครับ ได้บรรยากาศดีนะครับ <laughs> มันไม่ใช่ข้าวต้มเวียดนะครับมันเป็นยอ งัวงัวยอนะครับเนี่ย อันนี้คือส้มงัวครับ งัวยอนะฮะผมก็เพิ่งเคยเจอนี่แหละ ลูกค้าเพิ่นแน่นขนาดไหนดูเอาแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวมารอซื้อนี่ก็นั่น มาแล้วมาแล้วคนสวยมาแล้ว นี่นะครับ หน้าตานะครับ เดี๋ยวลองดูสิ ชิมเสียดายมันเป็นเส้นอย่างนี้นะครับแต่ว่า ดูหน้าตาเส้นของเขาก็เนี่ยฮะ กินง่ายนะฮะ แล้วก็ปลา อะไรเนี่ยปลากระพงป่ะ อร่อยบอกเลยครับอร่อย หรือปลาช่อนนะ น่าจะปลาช่อนนะ ปลาขอ เนี่ย เนื้อปลาเน้นๆเลยนะครับชนะเลิศ ไม่ต้องปรุงหรอกครับบอกเลยนะครับเข้มข้นถึงใจ อร่อยแท้ <laughs> สุดยอดครับ แนะนำครับเป็นเมนูที่ผม น้องตุ๊กตานะสาวลาวซำเหนือนะพูดถึงก็คิดถึงนางเหมือนกันนะพูดถึงบ่อยนะฮะช่วงหลังๆนะ ก็ นางพามากินนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะเลี้ยงนางอยู่นะฮะ ก็นะคนมาก็เต็มร้านแล้ว แป๊บเดียวก็มาเต็มแล้ว สองไอ้น้องนี่ก็มากับแม่ <laughs> ย้ายที่นั่งแล้ว <laughs> นะครับ <laughs> สาวน้อยเข้ากล้องลุงละ โยมยิ้มโยมยิ้มยิ้มยิ้ม <laughs> ก็ให้เห็นว่าคนเต็มร้านนะครับนั่งกันสบายๆริมถนนอย่างนี้แหละนะครับ ยองัวก็อร่อยดีครับ เป็นครั้งแรกที่ได้กินนะครับ ยองัว <laughs> อร่อยดี แต่ไม่รู้ชิ้นเท่าไหร่นะครับ ขออภัยนะครับกินไปด้วยแล้วก็ พูดไปด้วยนะครับ อาจจะไม่สุภาพนะครับ บางคนก็ถือนะ <laughs> ครับผมถึงไม่ชอบรีวิว กินอาหารกินอะไรต่างๆเพราะว่าตัวผมเองก็ไม่ชอบคนเวลากินแล้วก็ พูดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ไม่ชอบดูคนกินเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ให้ดูหน้าตามันแล้วก็บอกว่ามันอร่อยก็พอนะฮะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ปลาคู่ ปลาเดียวว่ามีตีปลาคู่ <laughs> ปลาท่องโกนั่นแหละครับ เอาสักตัวหนึ่ง นี่เป็นเนื้อปลาช่อนนะฮะเนื้อปลาช่อนนะครับ ปลาขอนะฮะภาษาลาวว่าปลาขอ พูดถึงร้านอาหารแบบนี้นะครับ ร้านแซ่บๆอะไรของมันเนี่ยไอ้บ่าวคำนะครับไอ้อ้วนเนี่ยมันชอบพาไปกินมันบอกร้านลับร้านลับเนี่ย แต่ลับทีไรนี่ผมต้องด่ามันทุกทีเลยนะครับ โอ้วนเข้าวนออกวนเข้าวนออกอยู่นะครับร้านลับนะฮะหาทางเข้าไม่เจอกันลับจริงๆ <laughs> วนอยู่20 นาทีบางทีนะครับก่อนจะหาทางเข้าได้นะ ร้านลับบอกร้านลับนะครับ เจ้าตัว หาทางเข้าไม่เจอเนี่ยลับของแท้นะครับ แต่ของผมเนี่ย ไม่ชอบร้านลับนะครับเอาร้านที่มันสะดวกสบายหาง่ายๆนะครับ ไอ้ของมันนี่พาไปนี่โอ้ลับผมบอกไม่ต้องพามาอีกแล้วนะ วนอยู่ 3-4 รอบนะครับ ให้ดูร้านนี้นะครับเนี่ยให้ดูว่าคนกินเนี่ยของแท้แน่นอนนะครับ คนกินเยอะนะครับ คนเยอะนะครับซื้อกลับบ้านอะไรด้วยนะครับ แล้วยองัวนี่ก็อร่อยนะฮะยองัวก็อร่อย อันนี้ถ้วยเล็กนะครับยอหนึ่งแล้วก็อันนั้นหนึ่ง55ไม่แพงนะ ถือว่าไม่แพง55นะ คนหลายเนาะน้องเนาะ <laughs> ก็อิ่มแล้วนะครับ ก็ได้เวลาเดินกลับแล้วฮะให้ถ่ายบรรยากาศ บ้านเวียงเจริญให้ดูนะครับ ก็ ใครสนใจก็แนะนำนะครับมาได้นะครับที่นี่นะฮะ บ้านเวียงเจริญนะครับ ลูกค้าเพื่อนเยอะจริงๆเลยดูหม้อใหญ่ๆนะฮะ ลูกค้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เดินกลับครับ นี่ก็ ลูกค้าร้านในข้าวเปียกนั่นแหละครับ เวียงจะเดินเป็นบ้านหนึ่งที่เติบโตไวนะครับมีการลงทุนนั่นนี่โน่นเยอะเลยนะครับ เข้าไปในซอยเนี่ยเป็นทุ่งนานะครับปัจจุบันมัน จากทุ่งนามันก็มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆนะครับมี โปรเจกต์นั่นนี่เยอะเลยนะครับส่อง Google ดูก็ได้นะครับ บางทีที่ดินว่างเปล่านะเขาแบบ ตัดถนนผ่านอะไรอย่างเงี้ยก็ โอ้ ราคามันก็พุ่งพรวดเลยนะฮะ บ้านเมืองมันก็ขยายตัวไปตามทุ่งนาแหละครับทุ่งนาก็จะไม่เหลือแล้วนะครับที่ Vientiane นะฮะ นะฮะอพาร์ตเมนต์นี่ก็มีอยู่หลายเจ้านะครับที่บริเวณนี้นะฮะข้างหน้านั้นก็ The Best Apartment พรทวีไซเจติก ขายเครื่องสำอาง ผมพูดเล่นๆนะครับว่าจะเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่สักหลังหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ไอ้อ้วนมันบอกว่า เช่าเลยเช่าเลยเดี๋ยวมันจะมานอนให้ <laughs> พอดีแหละครับ ค่าไฟผมนี่ก็บานเลยแหละครับ กินน้ำปั่นดีกว่า เนี่ย เรากินน้ำปั่นดีกว่านะ เอาอะไรปั่นดีนะ เอา มีสั่งปั่นแด่แม่ เอ้ย หมักม่วง หมักม่วงปั่น <laughs> เจ้าหมักม่วงปั่น บ่หวานเด้อ หวานหน่อยหวานหน่อยเจ้า เรากินมะม่วงปั่นครับ ดูรถนะ กินน้ำปั่นดูรถครับ อันนี้เขาเพิ่งจะมาเปิด ใหม่นะครับ Tree Coffee นะ มีทั้งร้านกาแฟแล้วก็ร้านสะดวกซื้อนะครับกลุ่มนี้นะครับ Tree Coffee เนี่ยเป็น จากข้อมูลที่ได้มาจากบ่าวคำนะก็ เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่จบจากญี่ปุ่นเลยนะ เดี๋ยวว่างๆจะแวะมาลองชิมกาแฟเขาอยู่ดูหน่อยนะครับ Tree Coffee เอ๊ะเหมือนผมไปปากซ่องแล้วก็ผมเห็น ป้าย Tree Coffee นี่ด้วยนะ ไม่แน่เขาจะมีโรงคั่วเองด้วยนะ แต่เขาบอกว่าคุณภาพจากภูเพียงบริเวณ Tree Coffee กาแฟลาว ก็ มะม่วงปั่นนะครับ 25,000 กีบนะฮะ กินมะม่วงปั่นแล้วก็ดูรถไป ปรากฏว่าอพาร์ตเมนต์นี้นี่โอ้ไม่ได้แล้วครับ400 เหรียญนะฮะ 14,000 บาทนะครับ นะเนี่ยอพาร์ตเมนต์เนี่ยนะฮะ อาลีนานาอพาร์ตเมนต์นะฮะ ผมตัวนำโชคเขาแล้วเนี่ย นั่งปั๊บมาลูกค้า3 คนแล้วเห็นไหมเนี่ย ลูกค้าเข้า3 คนเลยนะ
อะโวคาโด
<laughs>
ว่าอะไร